วันนี้พา เอฟ ซี มาเดินตลาดสดธาตุพนมนะครับ ตลาดด้านข้างนะครับ ไม่ได้เดินเข้าในอาคารเลยนะครับ มันมันรู้สึกว่ามีเสน่ห์เวลาเรามาเดินตากคนซื้อของแล้วคนก็เดินพลุกพล่านกันนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูเลยนะครับผม มือหนึ่งก็หิ้วของนะครับ วันนี้ก็คงขายกันทั้งวันนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันเตรียมงานบุญห่อข้าวประดับดินนะครับ โอ้ยดูฟักทองใหญ่ สุดยอดเลยนะครับ ใหญ่มาก
นี่เป็นหน่วยนี่เด้ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ โลสามสิบอันน้อยนี่โลเท่าห้า ประมาณจะโลละ ตั้งหูเบิ่งแน่
แนวฟักทองใหญ่ โลละสามสิบ
ร้อยแปดสิบเนาะสามหกสิบแปดเนาะ
ครับ
ได้หน่วยนี่เลย มันนับเท่าเท่าเท่าใกล้ใกล้เคียงกันไหน เออ นี่เอาหน่วยนี่ เราอยากได้ลดลงจักหน่อยบ่หรือว่าแนวใดมันมักมันอันนั้น
ฟักทอง
อันนี้มัน
ก็ปวดแขน
โอ้คือเดียวกัน นี่อะไร
ครับ อ่า
แก นี่ลุกกันน้อยเดียว ตัวนี้เนื้อหนาได้ดิ โอ้มันแก่แล้วมันเนื้อหนา
<laughs> ฟักทอง
อันนี้ก็แก่นี่
ครับใหญ่ ซื้อของกัน
แก่แล้ว
อันนั้นข้างในตลาดนะครับ ไม่ได้เข้าไปเลยนะครับ ข้างนอกนี่แหละ
นี่มันโลกเก้าขีด ร้อยแปดสิบก้อนสามบาท
ฟักทอง
อันห้าโลเก้า
นี่ครับ
อันนี้ห้าโลเก้าอันนี้นะหกโล
ป่าเนื้อมันๆเลยนะครับ
สามหกสิบแปด
จากโน้นด้วยนะครับผม เพื่อน วางอยู่ข้างรถ อันนี้มะพร้าวนะครับมะพร้าว เพื่อนๆมาเดินนะครับลุยตลาด <coughs> ตลาดข้างตลาดสด นะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะเข้าไปในอาคาร เพราะว่า จะไปซื้อของสดอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาซื้อของที่ไม่เสียง่ายก่อนนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมครับวันนี้ อาจจะไม่ได้ไปไร่ไปสวนนะครับ เอาใส่ถุงแล้วครับผม โลละสามสิบมันประมาณหกโล นะครับหกโล ก็ร้อยแปดสิบนะครับ คนก็เดินกันพลุกพล่านฝนจะตกบางคนก็ไม่กางร่ม สุดยอดนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันบุญใหญ่ที่เริ่มห่อข้าวประดับดินนะครับ ก็ประเพณีโบราณเราก็จำเป็นต้องทำนะครับทุกๆปีนะประจำปีนะครับ เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องของเราครับที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เนี่ยร้านขายหมูขายเนื้อก็ ขายกันอย่างนี้เลยครับผม เห็นไหมแม้แต่ฝนตกแม้ว่าฝนจะตก เราก็ไม่หวั่นนะครับ อ่ะ โอ้ร้านนี้ขายหมดเด้อครับเด้อหมานหมานหมาน นะครับไปเราเดินกัน ไปกันต่อ <laughs> โอ้ เปิดผักก็เยอะนะครับ ใช่ครับ มันมันมันหนักเพราะว่าผมหิ้วของนะครับรู้ครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายคลิปต่อไปให้ชมอยู่ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ